สวัสดีครับ เมื่อคืนฝนตกบักอย่างแรงพี่น้อง อืม บ้านป้านวลก็เหยียบสิแล้วแล้ว เหลือแต่หน้าต่าง เหลือแต่เทพื้น เหลือแต่ประตูด้านหน้า อืม หลังเล็กๆ
เดี๋ยวเราก็ได้ขึ้นเฮือนใหม่แล้ว
เดี๋ยวเราก็ได้ขึ้นเรือนใหม่แล้วครับผม
อืมกลัวไป
อะไรนะลูก
รถไปรถไป
รถไป ใส่เสื้อกันหนาวก่อน อืม เดี๋ยวป้านวลก็ขึ้นเรือนใหม่แล้ว
มืออื้อมือใดมือ
มื้ออื่นเราสิเทพื้นครับผม
ยี่ห้าบ่เราขึ้นเฮือนใหม่
อืม
เดี๋ยวเราก็ได้ออกมาอยู่พี่แล้ว
ออกมาเป็นหมู่เด็กน้อยเอ้ย นี่นี่แล้ว นี่ตาหน่อยสิซื้อรุ่นนี้มาครับผม รุ่น
นี่เออนี่มันกำลังเป็นบ่าวเป็นสาวนี่
รุ่นรุ่นเสียกัก นี่
รุ่นรอดตายนี่
รุ่นรอดตาย แต่ว่าต้องฉีดยา ฉีดยายังก็แม่
ฉีดยาแก้อัน
อหิวา
โรคกันนี่แล้ว
อิหยังก็แม่นอหิวาบ่หรืออิหยังก็
เออรถไปรถไป
นี่ตาหน่อยซื้อรุ่นกัก รุ่นใส่เสียกัก เขาเอิ้นรุ่นเสียกัก รุ่นปลงขน
ฉีดยาโรคห้าโรคหยังนี่แล้วห้าโรคห้าหยัง
อืมโรคโรคห่าโรคหยัง ต้องไปขอที่อิหยังก็แม่
ปศุสัตว์
เออ ปศุสัตว์อำเภอ
เขาไปขอเพิ่นก็ให้เพราะว่าเขาเลี้ยงสัตว์
อืม ไปขอเพิ่นไปขอคำปรึกษาเพิ่นได้
แม่นเขาเขาเขาสมมุติเขาเลี้ยงสัตว์เขาไปขอคำปรึกษาจากเพิ่นได้ว่าต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่หยังเพิ่นก็
อืม ปั๊บ เพราะว่ามันใหญ่ขึ้นมา มันสิตายของมันนะ เนาะ
โรคห่า
เออ โรคห่าโรคอหิวา
โรคอหิวา
อืม
ไป
อ่ะ เดี๋ยวตาหน่อยพาลูก ลูกสาวไปนี่ก่อน ไปสั่งมันให้เขาเจ้าก่อน
อืมไปถามมันเพิ่นก่อน
อืม ไป ขึ้นขึ้น
ให้ พี่ป้าน้าอาเฮานี่ละเพิ่นสิเอามัน
ครับผม เดี๋ยวจึงเก็บบรรยากาศให้ อ่ะ ถ่ายรูปจักบาทเนี่ย นี่นี่อยากไปแล้ว
พี่น้องเมื่อวานถนนบ้านเพชรยังบ่ดีส่ำนี้เลยมื้อนี้ดีแล้วจ้า
มีหอดไฟพร้อม
<laughs> มีฮอดไฟอ่าอิหยังนะ
พลังงานแสงอาทิตย์
ไฟพลังงานแสงอาทิตย์พร้อมจ้ามื้อนี้จ้า
ขอขอบคุณเอ่อเทศบาลตำบลวังหลวงครับ ที่มาสร้างให้ภายในพริบตาครับผม สะดวกสบายขึ้นตั้งเยอะครับผม
บ่แม่นเด้อจ้าพี่น้องเด้อมันอันนี้มันทางอีกบ้านหนึ่งทางบ้านหนองแป้นจ้าอันนี้จ้าจ้าอ่าทางบ้านเพชรก็ยังคือคละคือเก่าล่ะพี่น้อง
ไม่ต้องห่วงครับวันนี้ฝนตก
มื้อนี้ฝนตกฝนตกหนักมากเลยทั้งคืนเลยมื้อคืนนี่จ้าพี่น้องจ้า
พาไปทักคุณ
เมื่อคืนฝนตกเบิดคืนเลยนี่มื้อนี้ก็มืดก็คือแต่ว่าเพชรมีธุระไปคือว่าไปเบิ่งมันให้พี่น้องเขาเนาะไปสั่งมันกับอ่า
มันฟาวมันฟาว
บ่แม่นมันมันโลก
โอ๊ย
เออ มันนกพี่น้องเฮาแซ่บมันเนาะเนาะ
ยังไงเนี่ยพี่น้อง
แม่น
ไม่ไง
เออพี่น้องเพิ่นอยากได้เพิ่นสั่งมาเพชรก็เลยสิไปสั่งไว้ให้เพิ่นมื้ออื่นเพิ่นจะไปเอา
ไปเบิดพี่น้องไป
อยากกลับไปเบิ่งแมงดาให้คุณป้าคุณป้าเพิ่นสั่งแมงดา เอ้ยหนาว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งร้านไก่น้อยที่เพชรซื้อพี่น้อง
ทางได้ได้ดีเนี่ย
แม่น
ตรงนี้
เอาบ่ลูกน้องเน่ รถหน่อยทาง โอ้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 ไปไปไป
ไปไปก่อน
เดี๋ยวไปเบิ่งร้านไก่น้อยกันนะคะ นี่เขามาถึงร้านไก่น้อยปิ้งไก่น้อยแล้วพี่น้อง
อันนี้ห้าปีขึ้นบ่ครับ
แม่นจ้า ใส่ถุงไว้เดี๋ยวอันข่อยมาเอาเดี๋ยวข่อยไปอันตลาดใหญ่ก่อน ไปสั่งอันนี้พร้อม
เราสิเอาอันนี้สาม
นี่
เราจะสอบกันไม่เสีย
นี่ปีกเออเอาออกไว้ก่อนก็ได้
เพราะว่ามันห้องก็เอาลงใหม่ๆแล้วมันสิเป็นอย่างนี้นะ
จ้า
อันนี้บอก
ร้านไก่น้อย นี่ ร้านเราสิอยู่ทาง อันนี้ ทางไป
คำพูดสูง
คำพ้นสูงบ่ ผู้ใดมาทางนี้ก็แวะมาซื้อเราได้เด้อเนี่ยพี่น้อง ร้านเราสะอาดสะอ้าน น่ากิน คนซื้อหลายเด้พี่น้องนี่
อืม
เราย่างขายยามมื้อเช้า
บาทค่ะห้าบาท
ห้าบาทสิบบาท
อืม ห้าบาทสิบบาท สั่งได้เด้อพี่น้อง ทางนี้ก็สิไป เข้าไปทางสี พี่น้องผ่านไปผ่านมาก็มาอุดหนุนเราได้นี่
อันนี้หวาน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 
ไก่ย่างแม่หน่อย
เราเฮ็ด ไก่ย่างแม่หน่อยบ่
ครับ
เราเฮ็ดสะอาดพร้อมพี่น้อง ร้านเราก็เป็นร้านแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะ คนย่างไก่ก็งามงาม <laughs> จ้ะ
มาอันหลังนี่ล่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเพชรไปตลาดไปสั่ง ของให้เพิ่นก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า ติดฝน
หยุดแล้วบ่ นี่นี่ติดฝน
ฝนตกจ้ะ ฝนตก
นี่นี่ติดฝน ฝนตก ฝนตก ติดฝนพี่น้อง <coughs> ศาลาริมทาง
เอาเฮ้ยทำมันนี่เนาะ
โอ้ย
ตกแห้งตัวนี้
ไปแล้วบ่
รวดเดียวทั้งเนาะ อืม ถ้าไปเช่าอยู่บ้านนาก่อน
เอ้ย มาหอดบ้านแล้วพี่น้องหอดบ้านยาแล้ว โอ้ยตกหมดมือได้เลยตกจังสิ เสียเปียกหมด ตกทั้งวันเลยวันนี้ หัวเปียกบ่เฮ้ย ไปซื้อกับเขามา เปียกหมดเปียกหมด นี่นี่เล็ดกับแย่ ฮะ ไปก่อนครับพี่น้อง เดินทางมาถึงบ้านแล้วสวัสดีครับ เอา ฝนตกพี่น้อง มาฮอดบ้านกะหาข้าวให้ลูกกินก่อน ไป นั่งกินข้าวนั่งกินข้าวกับพิมพ์ เย่ยัง ฮะ กินกิน
ผู้ใดมาได้คืนกับว่าต้องกินเอ๊ะของนายที่นี่ของนาย นั่งลงนั่งลง ใส่เขาก่อนนะ
หาข้าว กินข้าวก่อน นี่นี่อย่าเลีย ซื้อปิ้งไก่มา ฝนตก มาพักอยู่บ้านยาก่อน กระป้อนเขานี่นี่ไปน้ำ สิตกเบิดมือแล้วพี่น้อง โอ้ย ป้านี่นี่มาจากตลาด แต่มึงมั่นไอ้เพิ่น
เดี๋ยวพี่
เลียอย่างเดียว เดี๋ยวแม่เพิ่นกับป้อนครับผมให้เพิ่นเลียก่อน
ได้กินไม่ไงแต่ว่า
<laughs> โอ้โห กินไม้ใหญ่จังลูก อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อยไหมบอกพิมอร่อยไหม
อร่อยไหม โอ้กินแข่งกับพิมพ์เหรอ <laughs>
กัดนี่กัด
กัดดิ กัดดิ กัดดิ
เอามือกัด มดกัดใส่
มดกัด มดกัดใส่ เออ เป่าพ่วงหาย กิน
อันนี้
กัดกัด เออ อู้
จำบ่ได้
อู้
มาแม่เฮ็ดให้
คำใหญ่จัง แม่ทำให้หักไม้หน่อยแม่ ทิ่มปากนั่นน่ะ แม่ทำให้ อร่อยไหม จัมมี่
มากิน ได้เขาน้ำเด้อใหญ่อ่ะ
ป้อนเขากับข้าวเหนียวนี่แหละ
ยังไม่แม่ลูก
อืม ฟังไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ
มาดูไม้มากิน ดูไม้มากินข้าว